หัดเดินคนเดียวบ้าง เวลาที่ไม่มีใครจะได้อยู่ด้วยตัวเองได้ หากทุกวันนี้เรายังพึ่งพาคนอื่น ไม่คิดที่จะทำอะไรด้วยตัวเอง จงเริ่มทำมันซะ ก่อนที่จะสายเกินไป อย่าลืมนะว่าไม่มีใครที่จะอยู่กับคุณได้ตลอดหรอก ในบางครั้งเราก็ต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียว เดินด้วยตัวคนเดียว เผื่อสักวันหนึ่งไม่มีใครเดินข้างๆเรา เราจะได้อยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ โดยที่เราไม่ต้องไปหวังพึ่งพาใคร อย่าลืมนะว่ามีแค่ตัวเราเท่านั้นที่จะช่วยเราได้มากที่สุด เพราะเรารู้จักตัวเราเองดี คนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตเราก็ไม่แน่นอนหรอกว่าเขาจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน การทำอะไรด้วยตัวเอง การอยู่ด้วยตัวเอง ยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ คือการสร้างภูมิคุ้มกันอย่างดีให้กับตัวเรา เผื่อวันไหนไม่มีใครอยู่ข้างๆเรา เราก็ใช้ชีวิตต่อไปได้สบาย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามช่องพวกกูเองด้วยนะคะ ใครที่อยากเสนออะไรก็คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยค่ะ